ท่านผู้ชมครับเมื่อวันพฤหัสที่แล้ว สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้มีการแถลงข่าวของสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือที่เราเรียกกันเคยชินกับคำย่อว่าปปง.โดยคณะกรรมการมีท่านประธานคณะกรรมการปปง.คือพลตำรวจเอกชัยยะสิริอัมพันธ์กุลร่วมกับท่านเลขาธิการปปง.วงเล็บยังรักษาการอยู่นะครับพลตำรวจตรีปิยพันธ์ปิงเมืองได้ประกาศอายัดทรัพย์สินหลงจู้สมชายกับพวกและนายเสียโป้นางสาวบานเย็นชาญรามารดาเสียโป้กับพวกรวมทั้งสิ้น สี่ร้อยสามสิบ รายการมีทั้งเงินในบัญชีเงินฝากธนาคารเครื่องประดับทองรูปพรรณยานพาหนะห้องชุดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างเป็นต้นรวมราคาประเมินทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทจริงๆแล้วเป็นข่าวเก่าไม่ใช่ข่าวใหม่แต่ผมมีประเด็นที่จะพูดเรื่องบทบาทของปปง.กับตำรวจในงานนี้แล้วก็เป็นเรื่องราวบางเรื่องที่บางท่านอาจจะไม่เคยรับทราบมาก่อนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ท่านผู้ชมครับปปง.มีผลงานยึดอายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำผิดรวมมูลค่า สี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบหก ล้านบาท สี่หมื่น กว่าล้านท่านผู้ชมมีคดีทุจริตมีคดีฉ้อโกงประชาชนมีคดีการพนันมีคดียาเสพติดมีคดีค้ามนุษย์ที่ผมออกมาพูดเรื่องนี้ไม่ใช่อะไรหรอกครับเพื่อความเป็นธรรมกับปปง.นิดหนึ่งการยึดทรัพย์คนที่กระทำความผิดเป็นหน้าที่ปปง.ไม่ใช่ตำรวจทุกวันนี้เรายังเข้าใจผิดว่าตำรวจเป็นคนยึดทรัพย์และความเข้าใจผิดตรงนี้เลยก็เลยทำให้ตำรวจบางคนตำรวจชั่วๆไปตีกินไปดำเนินคดีเขาแล้วก็อายัดทรัพย์เจ้าหน้าที่ธนาคารเจ้าหน้าที่โน่นเจ้าที่นั่นก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงอันนี้ตำรวจไม่มีอำนาจยึดทรัพย์ใครฮะเพียงแต่มีอำนาจในการเข้าไปสืบสวนจับกลุ่มยึดของกลางเพื่อพิสูจน์ในทางคดีโดยหลักการและวิธีการทำงานเนี่ยเมื่อตำรวจไปทำคดีเสร็จเรียบร้อยแล้วสืบสวนจับกลุ่มเรียบร้อยแล้วต้องแจ้งไปที่ปปง.เลยเพื่อให้ปปง.นั้นดำเนินการแต่ถ้าเป็นคดีใหญ่ๆอย่างเช่นเสียโป้หรือว่าหลงจูสมชายอะไรพวกนี้ในทางลับแล้วปปง.เขาเริ่มสืบสวนด้วยตัวเองละเตรียมเอาไว้ก่อนว่าคนที่มีเรื่องมีราวในสังคมในขณะนั้นเนี่ยตำรวจยังไม่ได้จับกุมมีทรัพย์สินอยู่ที่ไหนบ้างเขาแอบสืบไว้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าเขาไม่มีอำนาจเข้าไปอายัดหรือยึดไม่มีเขารอจนกระทั่งตำรวจออกมาแล้วดำเนินการเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าปปง.ยังทำงานอะไรไม่ได้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่เงื่อนไขว่าตำรวจกลุ่มนั้นคนนั้นหรือฝ่ายนั้นต้องการจะยื้อเรื่องนี้เหมือนกรณีหลงจู้สมชายนี่ผมแทบจะไม่อยากจะพูดอีกแล้วนะเนี่ยไอ้คดีบ้าเนี่ยเพราะว่าผมพูดทีไรก็หาว่าผมมีอคติกับคุณสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผบตรแต่ในข้อเท็จจริงก็คือว่าหลงจู้สมชายเนี่ยผ่านไปแล้วถึงเดือนกว่าถึงจะมีการแจ้งความออกหมายจับหลงจู้สมชายปปงนี่เขาเช็คหมดแล้วเขารู้เลยว่าหลงจู้สมชายมีเงินอยู่ในธนาคาร สี่ร้อย ห้าร้อย ล้านบาทแต่พอทิ้งไปเดือนกว่าพอแจ้งความปั๊บคดีไปถึงปปงตำรวจก็ไปค้นบ้านหลงจู้สมชายก็เจอเงินในเซฟหนึ่งร้อยบาทแล้วก็พระอีกหนึ่งองค์อ่านแค่นี้ก็เข้าใจเกมแล้วใช่ไหมว่าใครบ้างที่แอบช่วยหลงจู้สมชายอยู่การที่ตำรวจไปยึดทรัพย์โดยพลการนั้นท่านผู้ชมเชื่อผมเลยขอให้เชื่อเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองไม่ได้ยึดทรัพย์ตามกระบวนการถามว่ามีไหมมี มีการเข้าไปยึดบุกทลายบ่อนการพนันออนไลน์ที่จังหวัดจังหวัดหนึ่งเมื่อเร็วนี้ตำรวจเข้าไปตรวจค้นยึดเงินสดเลยสิบแปดล้านบาทในบ้านไอ้หมอนั่นเอาเข้ากระเป๋าตัวเองเลยพอเข้ากระเป๋าตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เอานางนกต่อไปแจ้งเจ้าของทรัพย์สินบอกว่าตำรวจเขากำลังตามจับนะไอ้นี่ก็ตกใจไอ้ไอ้น้องนกต่อนี่ก็เลยพาหนีไปอยู่คอนโดแห่งหนึ่งทั้งทั้งนี้ไอ้เจ้าของบ่อนการพนันออนไลน์เนี่ยมันมีบ้านอยู่ในกรุงเทพแล้วตำรวจคนหนึ่งกับชายชุดดำตามกล้องวงจรปิดก็บุกเข้าไปบ้านไอ้หมอนั่นระหว่างที่ไอ้หมอนั่นแอบลี้ภัยอยู่ที่คอนโดคอนโดหนึ่งตามสายที่นางนกต่อบอกแล้วก็ไปขุดเอาทองคำมาสามร้อยล้านบาทเข้ากระเป๋าตัวเองเผอิญไอ้หมอนี่มันฮึดสู้มันไม่กลัวแล้วมันหมูไม่กลัวน้ำร้อนมันก็เลยเรียกร้องร้องขอความเป็นธรรมปปงก็ปรากฏว่าวันนี้ปปงก็เลยไปยึดคืนหมดเลยทุกอย่างท่านผู้ชมครับได้ทองคำมาโน่นนี่นั่นแต่ที่สนุกท่านผู้ชมครับหาเงินสิบแปดล้านบาทไม่เจอไม่รู้เข้ากระเป๋าหมาตัวไหนเงียบเป็นเป่าสากท่านผู้ชมครับหลายๆคดีของลงจูสมชายกับเสี่ยโป้ปปงสืบมาแล้วว่ามีคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยท่านผู้ชมครับร้อยกว่าคนมีข้าราชการฝ่ายปกครองใครจะไปรู้นายอำเภอผู้ว่าอาจจะมีก็ได้ปลัดอำเภอข้าราชการฝ่ายทหารและข้าราชการฝ่ายตำรวจโยงใยไปจนถึงตำรวจบางคนในกองบัญชาการสอบสวนกลางและกองปราบปรามสามยอดแต่ปปงเขาอมไตก้อนนี้เอาไว้ก่อนคนที่ผมสนิทด้วยเขาบอกว่าถ้าหงายไพ่ออกมาเมื่อไหร่รับรองว่าตกเก้าอี้กันทุกคนเลยนึกไม่ถึงวันแถลงข่าวท่านผู้ชมมันมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังท่านผู้ชมจะได้รับทราบเอาไว้วันนั้นที่แถลงข่าวอยู่เนี่ยท่านเลขาธิการปปงกำลังแถลงข่าวอยู่คุณสันทนะประยูรรัตน์อดีตเป็นพันตำรวจโทที่เขาเรียกรองต่อแต่ถูกถอดยศไปเรียบร้อยเลยคือคุณสันทนะหอบแฟ้มไปเลยกำลังจะไปป่วนว่าอันนี้ทรัพย์อันนี้ไม่ถูกต้องที่ยึดเสี่ยโป้ไปโน่นนี่นั่นท่านเลขาธิการปปงท่านไม่ชำนาญเกมไม่รู้จะทำยังไงปรากฏว่าคนที่เก๋าในวงการคือท่านประธานปปงพลตำรวจเอกชัยยะศิริพันธ์กุลท่านก็เลยเอาไมโครโฟนมาพูดท่านพูดจาชัดเจนท่านพูดสั้นๆไม่ยาวผมไม่แน่ใจว่าผมมีคลิปจะออกได้หรือเปล่าแต่ว่าเอาเป็นสั้นๆกันละกันนะเอาแคปเป็นรูปที่ท่านพูดมากันละกันนะฮะท่านว่าปปงทำทุกอย่างด้วยความโปร่งใสใครมีปัญหาอะไรกับปปงไม่ต้องกังวลใช้ช่องทางทุกช่องทางไม่ว่าทางกฎหมายทางสื่อมวลชนอะไรก็ตามร้องเรียนมาเราจะพิสูจน์ให้ดูว่าทรัพย์ต่างๆพวกนี้เนี่ยเรายึดมาเนี่ยเรายึดอย่างถูกต้องไม่ผิดโยงใยกันยังไงสามารถจะชี้แจงได้หมดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพลเอกชัยยะเนี่ยท่านพูดอย่างชัดเจนเลยว่าปปงไม่เคยตอบคำถามคนไม่ได้เพราะพลเอกชัยยะพูดอย่างนี้ท่านถือหลักว่าทรัพย์ใดเป็นของแผ่นดินจะต้องกลับคืนไปสู่แผ่นดินทุกบาททุกสตางค์ไม่ว่าจะเป็นเงินไม่ว่าจะเป็นทองคำไม่ว่าจะเป็นที่ดินไม่ว่าจะเป็นรถยนต์เมื่อทำผิดแล้วเข้าข่ายมูลฐานผิดหลักการของปปงแล้วปปงยึดได้หมดเลยแล้วเงินก้อนนั้นส่งออกจากมือคนที่ถูกคดีปปงไปสู่อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งก็ต้องโดนด้วยไปสู่อีกคนหนึ่งก็ต้องโดนด้วยไปสู่อีกคนหนึ่งก็ต้องโดนคือเงินก้อนนั้นเส้นทางการเดินทางของเงินก้อนนั้นไปถึงคนไหนคนนั้นโดนหมดเพราะถือว่าเป็นเงินที่ได้มาโดยไม่ชอบนั่นคือทรัพย์ของแผ่นดินท่านผู้ชมครับนั่นคือสิ่งที่พลตำรวจเอกชัยยะสิริอัมพันธ์กุลเป็นคนพูด